โอ้ย คือไปจังซั่น โอ้ย
ค้าง ค้าง
ล้ำละละพี่น้อง
ค้างบ่ครับ ค้างบ่
ตึง ตึงแล้ว
หน้าจอมันค้างนะครับ หงส์หัดบินนะครับ
สู้เต็มร้อยแล้วบ่ไหว
ค้างบ่ เอา ค้างบ่
ให้กำลังใจอาจารย์สร้างละ
ค้างบ่ หน้าจอผมบ่เห็นเลย มันเป็นขาวๆ เออ ได้ โอ้ ได้ ได้ เดี๋ยวบั้งนี้ลงขออนุญาตตัดไลฟ์นะครับ ขึ้นใหม่นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 3 ชั่วโมง 8 นาที
บ่ไหวดอกเด้อ หงส์หัดบินนะครับ
โอ้ มันเป็นฝ้า